วิธีการตรวจนะคะอาจารย์เราเห็นแล้วล่ะว่าตอนเนี้ยคือบัญชีเงินฝากกสิกร
ครับ
เราดูตรงนี้นะ เสร็จแล้วเราดูต่อเลขที่บัญชีถูกไหม034อ่ะตรง ถัดไปค่ะนี่สำคัญเลยนะคะ ตรงจุดนี้ ว่ามันทั้งปีไหม เนี่ยมันถึง 31 ธันวาเดือน 12 ไหม เพราะบางคน print statement ถึงแค่ 26 ธันวาอ้าวแล้ว 4 เดือนอีก 4 วันทำไมไม่ปริ้น
ครับ
เนี่ยบางคนน่ะเขาปริ้นให้เราไม่ครบเขาบอกว่าทั้งปีมีแค่นี้แหละ ทั้งปีน่ะมีแค่นี้แหละ จะเห็นว่าทั้งปีมีแค่นี้แหละ เราอ่ะดูตรงเนี้ยค่ะ เห็นไหมคะตรงเนี้ยมันถึงแค่ 20 เดือน
20
12
ครับ
แต่ว่า statement เขาบอกเขาปริ้นถึง 31 แล้ว แปลว่าเรารู้แล้วล่ะ 20 เดี๋ยวสุดท้ายละ
เป็นวันสุดท้ายของรอบปีนี้
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเกิดตรงเนี้ย 20
ไม่ใช่แล้ว
อ่ะตัวนี้ก็ 20 แปลว่ามันยังขาดอีก 10 วัน
มันมีสิทธิ์เหรอที่มันจะไม่รอบมันไม่ตรง
ใช่ค่ะเขากำหนดเขาไม่ใช่รอบไม่ตรง
สิ้นปี
เวลาเขา print statement อะปริ้นไม่หมด ก็ไปขอ statement นะวันที่ 20เขาก็ปริ้นให้ถึง 20 21 มันพรุ่งนี้
อ่า
แบบนี้ค่ะ แล้วก็ขอ statement กับธนาคารมาแล้ว 20 ขี้เกียจไปขออีก กรรมการเนี่ยขี้เกียจไปอีก แล้วคิดว่าตัวเองมี statement นะเดือนธันวาอยู่แล้ว
เคลื่อนไหวแค่นี้
แค่นี้อยู่แล้วก็ส่งให้นักบัญชีเลย
อ๋อก็แปลว่าตรงนี้มันเกิดจากคำสั่งของเราให้กับธนาคารว่าขอถึงสิ้นเมื่อไหร่
ค่ะ แล้วก็ขึ้นอยู่หน้าปัจจุบันไปขอบางคนไปขอก่อนนะ เดี๋ยวปลายปีเนี่ยจะไม่อยู่นะไปต่างจังหวัด แต่นักบัญชีเขาต้องการไปปิดบัญชี ตัวเองก็เลยไปขอก่อน
อืม
พอไปขอก่อนมันเลยไม่สิ้นสุด 31 ธันวา
อืม
แบบนี้ก็ใช้ไม่ได้นะ ตรงนี้นักบัญชีต้องดูดีๆ เพราะว่าอีก 4 วันที่เหลือหรือ 10 วันที่เหลือเนี่ยมันสำคัญมากดูตรงนี้
ครับ
ค่ะ แล้วพอเราดูตรงนี้เรียบร้อยแล้วแปลว่าทั้งปีมีแค่นี้แหละค่ะ เพราะอันนี้มันขึ้นวันที่ 1
อ๋อมันไม่ค่อยมีการเคลื่อนไหวมากนะไอ้ออมทรัพย์ของเขาเนี่ยบัญชีเนี้ย
ใช่ค่ะ แล้วเนี่ยค่ะ
ตัวยกมา
ยกมา
ก็คือปลาย
ต้นปีค่ะอาจารย์
ต้นปี ต้นปีที่เราตรวจเนี่ย
ต้นปี 62
ปลายปีที่แล้วอ่ะ
ค่ะ แล้วก็เหลือเท่านี้นะ แต่ทีนี้เราดูในบัญชีแยกประเภทอะค่ะ พอเราดูในบัญชีแยกประเภทของเราเนี่ย เท่ากันกับยอดยกมาเลย เห็นไหมคะ
ครับ
เท่ากันกับยอดยกมาเลยเนี่ยตัวเนี้ย แล้วก็ไม่มีรายการเคลื่อนไหวเห็นไหมคะ
อ๋อ
แล้วก็เหลือเลย หลายๆ ครั้งอะค่ะ ผู้ประกอบการมักจะบอกว่า เปิดไว้แล้วไม่ได้ใช้ ไม่มีรายการหรอก
อืม ครับ
เห็นไหมคะว่า พอเรา confirm แบงค์แล้วแบงค์บอกว่ามีรายการนะ แล้วเหลือเท่านี้
อืม
พอเราเห็นว่ามันเหลือเราก็จะสั่งผู้ประกอบการไปขอ statement มา เพราะมันมีรายการเคลื่อนไหว
ครับ
แต่ถ้าเกิดเขาไม่ขอมาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะไม่รู้แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเนี้ย
จะไม่ตรงกับแบงค์แล้ว
มันไม่ตรง พอเขาไปขอมาเราก็ต้องมาสังเกตต่อว่า เอ๊ะ แล้วมันถึง 31 ธันวาไหมนะ ก็ดูตามที่อาจารย์เจี๊ยบบอกเลยเนี่ยว่าเขาขอในตรงเนี้ยค่ะ เนี่ย มันถึง31ธันวาอยู่นะ
อืม
แล้วมันมีรายการเคลื่อนไหวเพราะว่าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ค่ะทุกคนจดนะคะ
โอ้เขาต้องดีใจนะมีดอกเบี้ยเกิดขึ้นมาประมาณ6-7 บาท
บางคนแบบผู้ประกอบการอะเขาไม่รู้บัญชีพอเขาไม่รู้บัญชีเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเขาไม่ได้เคลื่อนไหวรายการเลยนะคะเสร็จแล้วเนี่ย ทางอาจารย์เจี๊ยบอยากจะบอกทุกคนว่า บัญชีเงินฝากธนาคารขอรบกวนอาจารย์มนพช่วยจดหน่อยนะคะข้างๆค่ะ
จดว่า
เงินฝากออมทรัพย์ค่ะ แม้ไม่เคลื่อนไหวนะคะ
ให้ทำอะไร
บัญชีเงินฝากออมทรัพย์แม้จะไม่เคลื่อนไหวนะคะจะได้รับดอกเบี้ยปีละ2ครั้งค่ะอย่าลืมบันทึกดอกเบี้ยนั่นเองหลายคน
ก็คือต้องมีดอกเบี้ยด้วย
ใช่ค่ะ
ออมทรัพย์นะ เราต้องรู้โดยธรรมชาติเลยใช่ไหม
ค่ะ
มีดอกเบี้ย
บวกภาษีถูกหักณที่จ่าย
ปีละ2 ครั้งต้องมีการบวกดอกเบี้ยเข้าไป
ค่ะ
แม้ไม่ได้มีการฝากเพิ่มเลย
ค่ะ
ตัวที่สองเมื่อมีดอกเบี้ยก็ต้องมีการถูกหักภาษีใช้จ่าย
ใช่ค่ะ
ถูกหัก ภาษีณที่จ่าย ด้วย
อือฮึ
ต้องจำตรงนี้เอาไว้เลย
ใช่ค่ะ
ออมทรัพย์แปลว่า หลายๆบริษัทต้องมีออมทรัพย์ทิ้งไว้อยู่แล้วล่ะแม้ไม่มีการเคลื่อนไหวก็ต้องมีไอ้พวกนี้เกิดขึ้นเสมอเลย
ค่ะอาจารย์ นะคะทีนี้ปีละ2ครั้งเมื่อไหร่ล่ะก็จะได้เดือนมิถุนาครั้งหนึ่งแล้วก็เดือน ธันวาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
มิถุนาและธันวานะโอเค
ค่ะ
อ่ะต่อครับอะไรครับ
เราก็จะต้องรู้แล้วนะคะว่า เวลาเราปิดบัญชีอย่าลืมพุ่งเป้าไปที่ statement ในเดือนมิถุนากับเดือนธันวาว่าได้บันทึกบัญชีดอกเบี้ยรับแล้วหรือยังเพราะดอกเบี้ยรับนั้นถือเป็นบัญชีรายได้
ครับ
หากยังไม่บันทึกนะคะก็เท่ากับว่ารายได้ไม่ถูกต้องและภาษีถูกหักในจ่ายก็เป็นบัญชีสินทรัพย์อยู่หมวดหนึ่ง
อืม
แล้วบัญชีสินทรัพย์ที่เป็นภาษีถูกหักในจ่ายก็จะไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อืม